สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม พระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พระองค์นี้ดูพิมพ์ทรงแล้วเป็นพิมพ์ทรงของวัดระฆัง ร่วมบรรจุกรุวัดบางขุนพรหม ซึ่งด้านหลังจะมีตาปั๊ม ของวัดบางขุนพรหมครับซึ่งบ่งบอกว่า พระองค์นี้ออกจากกรุวัดบางขุนพรหมครับปี 2500 อย่างแน่นอนครับไม่ต้องไปสงสัยเป็นวัดไหนนะครับ เพราะเขามีตาปั๊ม ให้ดูไปเรียบร้อยครับ ในของปลอมก็มีนะครับตาปั๊มแต่เขาทำไม่เก่านะครับไม่เหมือน ตาปั๊มนี่ก็เป็นจุดที่วัดได้นะครับตาปั๊มต้องมีความ เก่านะครับ ขอบข้างก็ เป็นจุดที่วัดได้เหมือนกันครับว่าเป็นพระแท้พระเค ขอบข้างต้องไม่ตรงนะครับไม่ตรงเป๊ะนะครับ ตรงเป๊ะนี้ไม่น่าจะเป็นพระเก่านะน่าจะเป็นพระใหม่ ขอบข้างก็ต้องโยไปนะครับโยไปโยมา พระองค์นี้นะครับเปิดราคานะครับเปิดราคาไว้ที่ 12,000 บาทนะครับ ไม่ได้ขายเป็นแสนเป็นล้านหรอกครับเพราะว่าเราก็ จะให้คนซื้อแบบ เบากระเป๋านะครับจ่ายง่าย เราก็ขายในราคาแบ่งปัน ในราคาแบ่งปันครับไม่ เป็นแสนเป็นล้าน เป็นแสนเป็นล้านแล้วก็บางทีเราก็ คนไม่มีตังค์นะครับหรือว่ามีตังค์ก็ต้องไปใช้อย่างอื่นนะครับ จะได้ แบ่งปันพระแท้ไป ขึ้นคอบูชานะครับ เพราะว่า พอมีหลายองค์เราก็ใช้ไม่หมด ขึ้นคอแค่3องค์นี่ก็หนักแล้วครับ มาแบ่งปันกันไปใช้ครับเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาในข้อความได้นะครับ ทักมาได้ เดี๋ยวผมจะส่งเบอร์โทรให้นะครับ หรือใครอยากให้ส่ง ให้ถึงมือก็ถ้าไม่ไกลก็ส่งให้ได้นะครับ หรือใครจะมาดูก่อนมารับ เอง ก็ยินดีนะครับผมอยู่ซอยกันตนา บางใหญ่นะครับ ถ้าอยู่แถวนี้ถ้าไม่ไกลก็ มาดูก่อนได้ครับเช็คดูก่อนค่อยรับก็ได้นะครับ ถ้าไม่พอใจก็ไม่รับครับ แต่อยากให้คนที่ดูเป็นนะครับจะได้ไม่ต้อง ไปวิ่ง ถามหาถามคนอื่นนะครับ ถ้าดูไม่เป็นจริงๆก็อยากจะให้ไปตรวจสายวิทยาศาสตร์ครับ สายกล้องพันเอ็กนะครับเจ้าไหนก็ได้นะครับ ไปสายกล้อง 10x ก็กลัวโดนหลอกครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ จริงใจนะครับ พอเราถือพระแท้ไปก็บอกไม่แท้นะครับ พอเราถือพระเก๊ไปก็บอกว่าดี <laughs> จะหลอกให้เราหลงทางก็มีนะครับสำหรับ คนดีก็มีนะครับเจอคนดีก็ดีไปครับ เจอคนไม่ดีก็ น่าเป็นห่วงครับสำหรับคนดูไม่เป็นนะครับ ถ้าดูเป็นแล้วดีเลยครับไม่ต้องไป ถามหาใครไม่ต้องไป วิ่งถามคนอื่นนะครับ แท้ด้วยตัวเองนี่ยิ่งดีครับ คนขายก็จะได้สบายใจนะครับ 12,000 บาทครับไม่แพง เดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ก็ได้ครับใส่เบอร์โทรไว้ ใต้คลิปก็ได้นะครับ โทรสอบถามได้ครับ ราคาจับต้องได้ครับสำหรับคนที่อยากจะได้ พระสมเด็จแท้ๆนะครับไว้บูชาขึ้นคอนะครับ บางสายเขาก็เล่นแบบเฉพาะ ขายได้นะครับเขาไม่ได้เล่นแท้นะครับ เล่นที่ขายได้ คือขายได้ครับ ดูได้ขายได้ เขาก็ขายไม่แพงนะครับ <laughs> หลักหมื่นหลักพันก็มีครับ แต่สำหรับคนอยากได้พระแท้นะครับดูเนื้อหานะ ดูเนื้อหาให้เป็น พระแท้พระที่ท่านสมเด็จโตสร้างจริงๆนะครับ ก็หายากพอสมควรนะครับ มันก็อยู่ได้มันอยู่ไม่กี่ที่นะครับอยู่ได้ไม่กี่ที่ อยู่ตามบ้านคนแล้วก็นักสะสม รุ่นเก่าๆครับ ตามที่ผมเห็นอยู่นี่ก็มีไม่กี่ที่ครับเป็นพระแท้ ที่เหลือก็เป็นพอเล่นได้ครับขายได้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ไม่ได้ว่ากันครับ แต่ว่าพระแท้จริงๆมันก็ตามที่นำเสนอมานี่ก็มีไม่เยอะนะครับ ก็มีแล้วมีอยู่หลายเจ้าอยู่ครับ มีอยู่หลายเจ้าอยู่ 12,000 บาทครับไม่แพงราคาแบ่งปัน ผมเห็นภาพนี้เขาจะมี แมลงกินพระนะครับแมลงกินพระ ไม่รู้จะตอนส่องตอนนี้จะเห็นจะเจอหรือเปล่านะครับ ตอนส่องก่อนหน้านี้เห็น <laughs> แมลงกินพระครับ สำหรับแมลงนี้เขากินเฉพาะพระแท้นะครับ พระเก๊เขาไม่กินเพราะว่าพระเก๊เขาเป็น สารเคมีนะครับ ผมก็เห็นเยอะนะครับเห็นอยู่ในกล่องนะครับกล่องขนม อะไรนะครับอิมพีเรียลนะครับ ปิดไว้เป็นปีครับเปิดออกมายังอยู่ครับ ไม่ตายนะครับไม่มีอากาศก็อยู่ได้ครับแมลง สำหรับแมลงกินผ้านะครับตลกมากนะ ก็เห็นในคลิปนะครับเขาหลายเจ้าเขาก็เจอกัน เขาบอกว่ามันกินเฉพาะพระแท้นะครับพระเก๊มันไม่กิน เพราะพระเก๊มันมีสารเคมีนะครับ สารเร่ง สารโน้นสารนี้นะครับ ตัวคล้ายๆปลวกครับแต่มองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็ไม่ มาดูเนื้อหานะครับ นี่ตรงพักครับ กับเนื้อหาสำหรับพระสมเด็จที่ทันยุคจริงๆนะครับเขาจะไม่เรียบตึงนะครับเขาจะมี มิติ เขาจะไม่เรียบสวยนะครับไม่เนียนนะครับ จะมีมิติมี หลายสีครับตรงนี้เนื้อเน่าๆนะครับเป็นเอกลักษณ์ ของพระสมเด็จเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระ สมเด็จบางขุนพรหมหรือ วัดระฆังนะครับ เนื้อเน่าๆนี้เป็นเนื้อหาที่ ของปลอมทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่แคลเซียมขาวๆนะครับ แบบนี้ก็ พระปลอมหรือพระใหม่ๆก็ ไม่สามารถทำเลียนแบบได้นะครับ ทำได้เฉพาะพิมพ์ทรงกับสีสันสีสันทำให้เหมือนได้นะครับ แต่ทำกายภาพจริงๆดูให้เหมือนให้เป๊ะเลยไม่ได้นะครับ นี่คือเสน่ห์ของพระเก่านะครับ บางคนเขาก็เล่นแต่ผ้าเก่าแล้วก็ผ้าเก่านี่ ทำเลียนแบบยากนะครับ ทำเลียนแบบเนื้อหายาก นี่ตรงเป้าละครับตรงหน้าอก กล้องบางวันก็ไม่ชัดนะครับบางวันก็ชัด แล้วแต่บางวันก็ส่องยังไงก็ไม่ชัดนะครับนี่ครับ แล้วเราจะโฟกัสในนี่ จะมีแคลเซียมขึ้นนะครับแคลเซียมขึ้น ขาวๆเนี่ยครับ เกิดจากกาลเวลานะครับ มนุษย์ไม่สามารถ ทำแคลเซียมแบบนี้ได้นะครับ นี่จะมีแคลเซียมขึ้นขาวๆแล้วก็เนื้อเน่าๆนะครับนี่ มันก็ไม่ชัดให้นะครับ นี่ครับแคลเซียม เกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นเกิดจาก สูตรผสมของพระสมเด็จโตนะครับ คนทำเลียนแบบไม่สามารถทำได้นะครับเราต้องรู้ด้วยว่า คนทำพระเกศเนี่ยทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเนรมิตได้ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้เนื้อหาสวยงามครับ วัดระฆังก็เนื้อเดียวกันนี่แหละครับสมเด็จวัดระฆัง ตรงนี้มีคราบน้ำกระเบนครับ คราบน้ำกระเบนนี้เกิดจากปูนงอกนะครับงอกขึ้นมาแล้ว ผนึกบนผิวพระครับกลายเป็นแคลเซียมบนผิวพระ นี่ต่อไปเขาจะกลายเป็นแบบนี้ครับ จะกลายเป็นลานเป็นผนึกอย่างนี้นะครับ ผนึกแคลไซต์ที่สายกล้องบันไดเขาเรียกครับ ก็พยายามหาแมลง <laughs> ให้ดูอยู่นะครับเดี๋ยวนะ ไม่เจอครับหาไม่เจอครับต้องใช้กลัวได้ออกกล้อง <laughs> เพราะเมื่อกี้ยังส่องยังเห็นอยู่เลยนะครับต้องใจเขาเข้าล็อกเข้ารูไปแล้ว
ทีนี้ก็เริ่มไม่ไหวละ แปลงร่างกัน
เคาะไม่หลุดด้วยนะครับแปลกมากเลย
ไมจิขึ้นได้ไงวะ
เคยเคาะออกแล้วไม่หลุดนะครับ แมลงกินผ้าเนี่ย แมลงกินพระนี่เป็นตัวชี้วัดได้นะครับ ว่าเป็นพระ เก่าและแท้นะครับก็ แปลกนะครับ ไปดูที่ไหนก็เป็น แบบเดียวกันหมดนะครับ ดูในคลิปก็แบบเดียวกันครับ ดูในคลิปเขาถ่ายลง YouTube ก็แบบเดียวกันครับแมลง คล้ายๆปลวกแต่ว่าเขาจะ เป็นตัวใสๆนะครับ ในองค์นี้มีนะครับ แต่ตอนนี้ต้องใส่เข้ารูไปแล้ว เข้าร่องไปแล้วเขาตามร่องตามซอกครับ เพราะว่าพระเขาจะมีซอกมี
แกกูตาย แก
ข้องนี้บางวันก็ส่องยากนะครับบางวันส่องง่ายครับนี่เนื้อครับ ก็จะเป็นเน่าๆนะครับ <coughs> บางวันก็ส่องง่ายบางวันก็ส่อง ก็ส่องง่ายยังไงก็ไม่ชัดนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วฉันจะออกไปกับไปนี่ ส่งไปแทนก็ได้ วิดีโอแล้วแสง
ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอฝากครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
เอามานี่อยู่นี่ไง อันนี้มันร่างเก่าเรา นี่อยู่นี่ นี่วิธีมันยังวิ่งสุด เดี๋ยวขอโทษ ปวดเลือดแล้วปวดเลือดแล้วไปต่อเร็วปวดเลือดแล้วไปต่อ ของแรง เอาทำแล้วอ่ะ
ตายก็ดีแล้วไง
โดนไป อ่ะเขาเป็นเอ็นได้ไหม
คนอื่นเขาก็มันยังคนร่างกายหล่ออยู่มันต้องชนะแล้วนะ ไอ้ต้องอยากรู้ว่าชนะเลย
ทำไม
เดี๋ยวฉันขอเอาคูณสองเลยเนี่ย
ได้
นี่คือคุณปู่ซ่ามากเลย เด็กชายเงียบม่วง เฮ้ย แกเป็นคนเหรอ
อีแก่ แก่
อะไรนะแกด่าฉันเหรออีแก ฉันโกรธมากฉันโกรธมาก
ฉันก็เลย
ฉันโกรธมากแกด่าฉันว่า
อีแก่
แกด่าตาฉันว่า
อีแก่อย่างนั้นเหรอ เด็กที่
โดนกระทืบแน่ คนควรพูดไปกันเองแบบนี้ แกอย่ามาจ้า
ไม่ตาย
เงียบ